สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสรุปการเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนตามคำแนะนำของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ 7 ข้อการเตรียมตัวก่อนและหลังฉีดวัคซีน ข้อที่ 1 2 วันก่อนและหลังการฉีดวัคซีนให้งดการออกกำลังกายหนักหรือยกน้ำหนักและนอนหลับให้เพียงพอค่ะ 2 วันที่ฉีดควรกินน้ำอย่างน้อย 500 ถึง 1,000 ซีซี ค่อยๆรับประทานนะคะ งดชากาแฟหรือของที่มีคาเฟอีนรวมถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 3 ให้ฉีดแขนข้างที่เราไม่ค่อยถนัดนะคะ หลังฉีด 2 วันอย่าใช้แขนนั้นอย่าเกร็งยกของหนักตรงแขนนั้นนะคะ และที่ 4 หลังฉีดแล้วเจ้าหน้าที่จะให้นั่งรอดูอาการในบริเวณที่ฉีด 30 นาที 5 ถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อยมากทนไม่ไหว สามารถที่จะกินยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัม ครั้งละ 1 เม็ด ซ้ำได้ถ้าจำเป็นแต่ให้ห่างกัน 6 ชั่วโมง ห้ามกินยาแก้ปวดพวกบรูเฟน อะโคเซีย ซีรีเบรกเด็ดขาด 6 การฉีดวัคซีนนี้ควรห่างกับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่อย่างน้อย 1 เดือน และ 7 ถ้ากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ ถ้ากินยาตามปกติ แต่เมื่อฉีดยาแล้วให้กดนิ่งตรงตำแหน่งที่ฉีดนะคะ ต่อไปอีก 1 นาทีค่ะ ที่มากรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอให้ทุกคนจองและไปฉีดวัคซีนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ